จุกะแม่โอบังโปโอนจ้าวันนี้โมนากับพา เพื่อนๆที่ชอบการปลูกต้นไม้เนาะมาอยู่กับสวน น้อยๆของโมนาอีกแล้วจ้านี่วันนี้จะพามาแยก อันนี้ต้นเสน่ห์จันทร์จ้ะเสน่ห์จันทร์โมนาซื้อมาเนาะ รู้สึกว่าจะซื้อมาต้นละ20 บาทนี่แหละจ้ะ ตอนนี้เขาก็ฟอร์มใหญ่แล้วเนาะออกลูก ออกร้านมาแล้วจ้ะโมนาก็จะมาแยกเนาะ คือโมนาจะไม่ชอบแยกแบบเป็น ผ่าเป็นต้นเป็นอย่างเงี้ยเป็นข้อๆอ่ะโมนาถ้ามีหน่อโมนาจะชอบแยกแบบนี้มากกว่ามันมีเปอร์เซ็นต์รอดมากกว่าเนาะพี่น้อง เพื่อนๆนี่ เขาจะมี ต้นน้อยๆออกมาเห็นไหมนี่เขาจะมีต้นน้อยๆออกมาเนาะอีกกับ จับแยกออกมาปลูกได้เลยจ้ะตอนนี้มีอยู่3ต้นเนาะมาเดี๋ยวโมนาจะแยกใส่กระถางเนาะลงกระถาง พอลงกระถางแล้วเขาก็จะว่าใหญ่ไวจะงามไวเนาะ เขาจะเติบโตไวนะเขาจะไม่นานเหมือนกับเหมือนทำหนอทำเป็นก้านมันที่ผ่าเป็นชิ้นๆนะเนาะอันนั้นใช้เวลานานเป็นเดือนจ้ะแต่อันนี้เอาลงแล้วเขาจะฟื้นตัวไวก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถขายได้เลยจ้ะเนาะ มาเดี๋ยว นี่จ้ะเพื่อนๆโมนาก็จะใช้ดินผสมปลูกแบบนี้เนาะดินที่โมนาทำเองจ้ะดินใช้ใบไม้แห้งจ้ะใบไม้อะไรก็ได้เนาะที่มันแห้งแล้วที่มัน เป็นใบไม้แห้งเนาะเอามาผสมกันกับเกล็บจ้ะแล้วก็ปุ๋ยขี้ควายจ้ะโมนาก็มีขี้ควายอยู่เนาะเพราะว่าโมนาเลี้ยงควายเนาะ โมนาก็จะเอามาผสมกันจ้ะแล้วก็รดน้ำ โมนาทำน้ำมักไว้จ้ะนับมักปลาร้ากับมักหน่อกล้วยจ้ะโมนาก็ทำไว้เนาะแต่เอามาผสมกันใบไม้แห้งกับปุ๋ยขี้ควายแล้วก็ เกล็บจ้ะเอามาผสมกันเนาะแล้วก็รดน้ำแล้วก็เอา ผ้ายาง พวกผ้ายางพวกผ้าอะไรเนี่ยคลุมไว้จ้ะคลุมไว้ให้มันย่อยสลายไปจ้ะมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็เอามาทำเป็นดินปลูกจ้ะ ปลูกต้นไม้สวยจ้ะนี่ บอนสีโมนาที่ปลูกอยู่นี่ก็ใส่ดินนี่เลยจ้ะผสมกันเนาะ มาเอามาใส่กระถางเลยจ้ะโมนาจะแยกใส่กระถางเนาะ มันได้3กระถางโมนาก็จะแบ่งไว้3แบบนี้เลยจ้ะ ให้เขางามเนาะเวลาเองขายเองก็จะแยก ออก อาจจะเอาต้นใหญ่ก่อนเนาะ นี่จ้ะ โมนาก็ไม่เคยเนาะก็ครั้งแรกเหมือนกันก็จะทดลองเหมือนกันนี่แหละจ้ะ ทำอะไรเองก็ต้องทดลองเอาเป็นของตัวเองแหละจะได้มีความรู้เนาะ เอาตัดเลยเด้อ นี่จ้ะโมนาจะตัดนี่เลย ดูซิว่าจะได้รากเข้ามาไหม ตัดให้เฉียงไปลึกๆเลยจ้ะนี่ได้รากมาด้วยจ้ะนี่เห็นไหม เพื่อนนี่สวยงามเลยจ้ะเนาะนี่เองก็จะได้ต้นหนึ่งเลยจ้ะ นี่เนาะได้รากมาด้วยเนาะ ออกสักหน่อยก็ได้จ้ะนี่ ก็ลงกระถางเลยเนาะ นี่จ้ะลงกระถางแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ดินเลยจ้ะ รอดแน่นอนเนาะแบบนี้ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนให้เขาอยู่ในร่ม มานาดูหลานมานาเล่นอยู่คนเดียวข้างนอก <laughs> กลัวเขาหายไป นี่จ้ะ ก็ได้ต้นหนึ่งแล้วเนาะนี่ นี่แหละมนาก็ชอบขยายแบบง่ายๆแบบนี้แหละไม่ต้องยุ่งยากเนาะ เองยังไม่ใช่คนที่ชำนาญเองก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้ยังไงก็รอดจ้ะนี่จ้ะ นี่ก็ได้ต้นหนึ่งแล้วเนาะนี่ถ้าจะขายก็ขาย รอให้เขาฟื้นตัวก็ขายได้เลยจ้ะ สวยไหมเพื่อนๆนะ ทำอีกกระถางหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ เอามีดตัดเลย มีอยู่นอน้อยอันหนึ่งจ้ะนี่ บางทีก็จะเอาแยกออกเลยรากเขาเยอะแยะจะตัดแบ่งมาเลยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายเนาะ เพราะรากเขามีหลายอยู่แล้วจ้ะ นี่มันนะตัดเอาเลยเด้อ ตัดแยกจากตัวต้นแม่เขาเลย นี่ได้เลยนะ ต้นแม่เขายังไงเขาก็รากเขาหลายยังไงเขาก็รอดจ้ะนี่ได้อีกต้นหนึ่งแล้วเนาะ ก็จะได้เป็นสองต้นจ้ะ นี่เนาะ เอาลงกระถางเลยจ้ะ นี่กระถางก็ใส่ดินไว้ดินที่เองผสมมาเอง ทดลองเอง ได้สูตรของเองแล้วเนาะ นี่เพื่อน ใส่ดินไปเลยจ้ะใส่ดินเยอะๆก็กดให้มันแน่นๆจ้ะ กะว่ายกเลยไม่รุดก็ แสดงว่าใช้ได้ <laughs> โมนาไม่กล้ายกมันยังไม่แน่น อ่ะ ต้องเน้นหลายดอกเนาะเน้นหลายมันก็อึดอัดอีกแหละอ่ะ ได้อีกต้นหนึ่งจ้ะนี่ ได้เลยเนาะสองต้นจ้ะก็ได้เสน่ห์จันแดงแยกมาได้สองต้นแล้วเนาะเองก็วางในร่มก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะเอาอีก สักหนอหนึ่งเห็นอยู่หนอหนึ่งจ้ะ หนอน้อยๆนี่จะแยกเลยแหละไหนๆก็ ไหนๆก็แยกแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วจะแยกเลยเนาะ รอดไม่รอดก็ค่อยดูค่อยว่ากันอีกทีนึง อ่ะปาดเลยหั่นเลยเนาะ <laughs> โอ้อันนี้สงสัยจะไม่รอดดอก เสียบไว้ก่อนเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะเองมีต้นแม่อยู่ น่าจะไว้ให้ออกรากก่อนเนาะ นี่ยังไม่มีรากอ่ะ สำหรับต้นแม่เดี๋ยว ต้นแม่เองก็เก็บไว้ต่อจ้ะนี่เอาดินโป๊ะๆไว้เนาะให้เขาฟื้นตัว เดี๋ยวเขาจะมีหน่อออกมาอีกเองก็ค่อยแยกเอาจ้ะ ตัดแต่งให้เขาสวยงามเนาะใบไหนที่มันฟอร์ม ไม่สวยแล้วเอา ตัดแต่งออกให้สวย นี่ เราก็ใส่ดินลงไปจ้ะ ที่เองทำให้มันแหว่งนะ ให้ดูสวยงาม นี่จ้ะ นี่ก็จะได้ต้นแม่ไว้เหมือนเดิมจ้ะ เนาะ นี่เก็บไว้ ให้เขางอกหน่อมาอีก เนาะ อ้าว สำหรับอันนี้ก็ กระถางน้อยเนาะเสียบไว้แล้วก็แช่น้ำไว้เพื่อเขาไม่ตายเนาะ ตายแล้วก็เลี้ยวไป <laughs> อย่าซีเรียสเนาะ อ่ะของแบบนี้มันอาจไม่แน่มันอาจไม่ตายง่ายๆ ช้ำๆไว้ไปเนี่ยวิธีของโมนาเอาแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้อง คิดอะไรมาก ทำได้ค่ะ มีคนสนใจก็แบ่งไปถ้าไม่ได้ก็เก็บไว้ดู เก็บไว้ดูเองนะ สบายดีนั่งดูเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะโมนามาอยู่ตรงนี้ นี่จ้ะ เนาะแล้วเองก็รดน้ำเอาแช่ไว้ใน นี่ก่อนเนาะแล้วก็รดน้ำจ้ะ ก็ใช้ได้เนาะอันนี้ก็เป็นต้นแม่จ้ะ เดี๋ยวมันน่าจะมาแยกต้น จันเขียวอีกด้วยจ้ะมันน่ามีต้นจันเขียวอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยว ยกมาก่อนนี่จ้ะจันเขียว นี่อันนี้เขาก็ออกหน่อมาเยอะเลยจ้ะ ก็ จ้ะเพื่อนๆโมนารื้อออกเลยเด้อต้นนี้นี่เพราะว่าฟอร์มมันไม่สวยแล้วโมนาจะจับ แยกออกเลยจ้ะนี่ แยกเป็นต้นๆแบบนี้เลยจ้ะนี่ใส่กระถางใหม่เลย เนาะ ฟอร์มเขาไม่สวยแล้วเขาแก่แล้วเนาะจะแต่งใหม่ให้เป็นต้นๆแบบนี้เลยเนาะนี่ หลายๆต้นอยู่จ้ะ แยกออกอย่างนี้เลยเนาะนี่จ้ะ นี่ได้สองสามต้นนั่นแหละ จ้า จ้านี่ แยกอย่างนี้จ้ะเพื่อนๆนี่ ได้3-4ต้นอันนี้จะเป็นต้นแม่เขานี่ดูเห็นไหม นี่จะเป็นตอที่เขา เป็นตอเลยเห็นไหม นี่ ที่เขาเสียบเป็นตออยู่เนาะแล้วเขาก็งอกมาเนาะ นี่จ้ะรากเขาจะอยู่ข้างนี้นะอันนี้ก็เป็นตอเขา นี่แหละต้นแม่เขาเนาะ นี่ก็แยกเอาต้นลูกออก แล้วก็เอาต้นแม่ ลงไปใหม่จ้ะ นี่ ต้นลูกนะที่จะมีราก ได้หลายจ้ะ เสน่ห์จันทร์เขียวเนาะใครสะสมก็ นี่จ้ะแบบนี้เลย มีรากติดอยู่นะ ไม่ตายดอกจ้ะ อันนี้เองก็เอาลงดินเหมือนเดิมจ้ะตัดออกเลยตรงนี้ ทำเองทดลองเองเลยไม่ต้องคิดมากหรอก มันไม่ตายดอกมันมีรากขนาดนี้ต้นอันนี้มันปลูกง่ายจ้ะมันไม่ตายง่ายๆจ้ะนี่ เห็นไหม นี่จ้ะ ฟอร์มมันไม่สวยแล้วเนาะมันก็นี่เราออกเลย แล้วก็ปลูกลงไปใหม่จ้ะ ฟอร์มจะได้สวยๆอ่ะ นี่ ไม่ค่อยรู้ทำอะไรดอกโมนามือนักจ้ะ <laughs> ทำมือนัก อันนี้ก็จะใส่กระถางน้อยเนาะเดี๋ยวจะใส่กระถางแม่ก่อนนี่กระถางแม่เขา ใส่กลับลงไปคืนก่อนจ้ะ เดี๋ยวใส่ดินไปอีก ใส่กลับลงไปคืนก่อนเนาะเป็นแม่เอาไว้ให้มันออกหน่อออก นี่ใส่ลงไปอย่างนี้ ใส่ดินอีก กลัวจะลึกเกินไป นี่จ้ะ นี่เนาะ แล้วก็ใส่ดินเลย ปลูกง่ายๆอย่างนี้เลยจ้ะมะนาวไม่มีซีเรียสอะไรมากมาย ปลูกเอาไว้ นี่จ้ะก็จะได้ต้นแม่เลยเนาะนี่ ต้นแม่ก็สวยเนาะ นี่จ้ะ ได้ต้นแม่แล้วเนาะ ต่อไปก็ จ้า ต่อไปก็มาปลูกต้นลูกนี่ต้นลูกได้หลายต้นจ้ะ 3-4 ต้นนี่ ต้นลูกเนาะ รากก็เยอะจ้ะเอาใส่ดินลงไปเลย นี่ต้นลูก รู้สึกว่ารากจะเยอะเด็ดรากออกจักหน่อย รากเยอะเลย กระถางนี่ออกรากมาเต็มฟอร์มแล้วนี่ ขายได้เลยเนาะถ้าใครอยากได้เนาะ นี่จ้ะใส่ดินลงไปเลย ปลูกแบบง่ายๆจ้ะ หากปลูกยังไงก็ได้ให้เขาไม่ตายแหละให้เขาสวยนั่นแหละเนาะให้เขาเป็นใบที่ว่าสวยดูแล้วมันสวยนั่นแหละ ก็แค่นั้นนั่นแหละ นี่ แค่นี้เนาะ ไปกดเยอะเดี๋ยวจะเน่นเนี่ยเสร็จแล้ว ได้อีกกระถางหนึ่งแล้ว อ่ะอีกกระถางหนึ่ง จะขยายไว้อย่างนี้แหละเผื่อใครเขาชอบเนาะเขามาถามหาเองก็ว่า ก็มีอยู่พอแบ่งให้ได้อยู่เนาะ นี่ จ้ะ นี่เนาะ เสร็จแล้วเนาะ นี่แหละก็ทำขั้นตอนประมาณนี้แหละจ้ะโมนาก็แยกไปเรื่อยๆตามภาษาโมนาแหละจ้ะ อีกกระถางหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ความสุขของเองเนาะได้แยกต้นไม้ได้ดูแล ได้มองดูต้นไม้ว่าเขาจะงอกมาใบเขาจะเป็นยังไงยังไงเขาจะรอดเขาจะตายเองก็ได้ดูไปก็มีความสุขดีจ้ะนี่ เนาะ คลิปนี้เนาะถ้าเพื่อนชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆจ้ะ ทำคลิปแบบบ้านๆเนาะทำหลากหลายอย่างอยู่เหมือนกันจ้ะ ก็เป็นชีวิตประจำวันจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า